โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Chiba ch นะครับ วันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์ฟาร์มเพชรนะครับ AFK Map 99 Day นะครับ ก็สคริปต์นี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่รันแล้วก็จะฟาร์ม auto ให้เลยนะครับ ก็นี่นะครับสคริปต์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมก็กดรันไปเลยครับ มันก็จะเข้าห้องให้อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือมันจะเข้าให้เองนะครับ มันจะสร้างให้เองหมดเลยนะครับไม่ต้องกดสร้างนะครับ อันนี้ก็รอมันเข้านะครับ นี่นะครับเข้ามาก็หน้าตาสคริปต์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์มันไม่มีเพชรมันก็จะเด้งออกให้นะครับ แล้วก็จะย้ายไปเซิร์ฟต่อไปให้นะครับ มันก็จะเป็น AFK นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำเป็น auto run script นะครับ มันจะเป็น auto run script ให้เลยนะครับผม ก็คือปล่อยจอแบบ AFK ชิวๆเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งมือถือทั้งหน้าคอมเลยนะครับผมก็มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ไปดูวิธีเอาสคริปต์กันเลยครับ ก็วิธีเอาสคริปต์นะครับ ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้คนดูนะครับ กดเข้าลิงก์มาแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ให้กดตรงนี้ไปนะครับ แล้วถ้ามันเด้งไปหน้าอื่นนะครับ ให้กดกากบาทแล้วกดกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ พอท่านผู้ชมนะครับ กดมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ มันจะขึ้นเวลาตัวเลขนะครับ ก็ให้รอจนกว่าเวลามันจะหมดนะครับ นี่นะครับ พอมันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นติ๊กถูกแล้วก็กด unlock link ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะเด้งไปหน้าสคริปต์เลยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ใครอยากให้แจก map อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับ หรือจะเข้ามาพิมพ์ในดิสก็ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย